touronthai Channel สวัสดีครับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวนะครับ วันนี้พบกับผมพามาเที่ยวภูเก็ต แล้วก็ตอนนี้ผมยืนอยู่สี่แยกแห่งนี้เป็นที่ตั้งของร้านข้าวต้มแห้งโกเบนซ์ ร้านข้าวต้มแห้งโกเบนซ์เป็นร้านข้าวต้มที่ดังมากในภูเก็ตไม่มีสาขาอื่นมีอยู่สาขาเดียว ดังมากขนาดไหน เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในร้านสักครู่นะครับ อ่ารอรถแป๊บ เราดู บรรดา ผู้ขับ รถแกร็บ นะครับ นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามของร้าน ไม่ได้มาทำอะไรครับ มารอเอาข้าวต้มแห้งตามออเดอร์ของแกร็บนะครับ เมื่อกี้สุดยอดขนาดไหนนั่งสี่ห้าคนนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ โดยไม่มีวี่แววว่าจะได้ง่ายๆ ส่วนคนที่กะจะมานั่งกินในร้านก็อย่างที่เห็นครับ รอคิวกันไป ร้านก็ไม่ใหญ่ไม่โตมากนะครับ โต๊ะที่นั่งก็มีจำกัด แล้วก็ ใครๆก็อยากกิน สภาพก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ ต่อแถวกันยาวครับ
มีข้าวต้มแห้ง กระดูกสันหลังก๋วยจั๊บ
ตอนนี้นะครับกำลังดูออเดอร์
พี่เอาข้าวต้มแห้งแล้วก็กระดูกสันหลัง แล้วก็มีข้าวข้าวต้มกระดูกหมูเกาเหลาเลือดหมูหมูกรอบ เอา
เราเราสั่งไปจดเลยเหรอครับ หรือยังไง
ใช่ค่ะ เขาให้เขา
งั้นงั้น งั้นผมเอากระดูกหมูกับข้าวต้มนะ
อ่าได้อ่ะพี่รอแป๊บนึงนะ
ได้ครับ เราดูครับบรรยากาศในร้านเต็มแน่น แล้วก็คนที่ยังไม่ได้นั่งนะครับ ก็เข้าแถวรอ ยาวเหยียด สุดยอด สุดยอดจริงๆ และเป็นร้านอาหารในภูเก็ตที่ไม่รับจองล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ อยากกินต้องมานั่ง เดี๋ยวอ้อมไปดูอีกด้านหนึ่ง เราจะเห็น เนี่ยครับ ตรงหน้าร้าน แกร็บเขียวเป็นพืชเลยนะครับ เราบรรดารถแกร็บที่รับแกร็บตามออเดอร์ก็มานั่งรอโกเบนข้าวต้มแห้งภูเก็ต โย ดูบรรยากาศในการปรุงข้าวต้มแห้งนะครับ แน่นจริงๆ แน่นจริงๆ ไม่มีที่ว่างแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็คนที่อยู่นอกร้านก็รอคิวกันต่อไป เวลาจะสั่งผมเลย ถือโอกาสสั่งสองอย่างไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอเบิ้ลรอบสอง ท่าทางจะไม่มีความหวัง ไอ้ยามันสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยมองไปฝั่งตรงข้ามครับ สี่ห้า คนนั่งชุดเขียวอยู่รอแกร็บนะครับ เขารออาหาร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการเดินทางของเราในทริปภูเก็ตทริปนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องราวน่าสนใจดีๆมาฝากกันอีกนะครับ อย่าลืม Subscribe ติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เอ่อ กระดูกสันหลังอะค่ะเอาไป